ได้แต่ 50% รอบนี้อุ้ย lucky block 0.1 ครับเฮ้ยคิวเมื่อกี้ไฮไลท์นะน้อง <laughs> เรียกคุณดูหน่อยฮะเมื่อกี้เอาเป็นไฮไลท์เลยแล้วกัน 0.1 มาครับหลังจากที่เราสุ่มไอ้เจ้า lucky block ไปทั้งหมด100 กล่องนะครับก็ได้เจ้าหมีนะครับมาทั้งหมด2โตนี่เลยตอนนี้ผมก็อัพไปตอนนี้ทั้งบ้านใกล้จะวิว55 ทุกตัวแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าเร็วเร็วมากนะครับเพราะว่าได้ตัวหมีมาแล้วได้ตัวแบบพวกแมงกะพรุนปะมันน่าจะเป็นแมงกะพรุนแบบไม่ชัวร์นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาสุ่ม spin วงล้อตรงนู้นหา 0.001% ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับแต่ก่อนอื่นฝากกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้คนติดตามน้อยมากนะครับ 22% ก็ฝากกดติดตามกันเยอะๆด้วยนะครับผมและเหมือนเดิมนะครับผมใครที่กำลังมองหาไอเทมต่างๆเกมสึนามิหรือว่าเกม Brainrot เกมนี้นะครับก็ไปดูได้เลยที่ Nemo Shop นะครับบริการดีปลอดภัยแน่นอนไม่โกงไม่เกรียนนะครับและมีตัวไอ้เจ้าบ้านอ่ะ600 กว่า QD นะครับซึ่งเหมือนเดิมผมพูดไปหลายคลิปแล้วนะครับก็มีนะครับราคาถูกมากซึ่งผมก็ยังไม่ได้ไปจัดนะครับแต่คิดว่าลงคลิปนี้เสร็จปุ๊บน่าจะไปจัดสักตัว2ตัวเอามาแบกบ้านหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้บ้านผมก็ตึงๆก็จะเป็นแค่หลัก trillion อ่ะคือไอตัวบ้านที่ผมพูดเนี่ยคือราคามันถูกมากนะครับแล้วประเด็นคือไอตรงวินาทีตรงเนี้ยมัน600 QD นะครับ600 QD เท่ากับเท่าไหร่วะคือ 1,000 trillion อ่ะ 1,000 ต่อวิครับ1,000 T เท่ากับ1 QD และไอตัวบ้านที่ Nemo Shop sale มีอังกฤษด้วยเดี๋ยวนี้ที่600 QD อ่ะคนดูคิดเอาแล้วกันว่ามันต่างกันเยอะแค่ไหนผมก็คิดอยู่ว่าเดี๋ยวลงคลิปนี้เสร็จจะไปจัดนะครับจะได้ไม่ต้องเสีย Robux มาสุ่ม spin อะไรอย่างเงี้ย ตัวบ้านตัวเนี้ยเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวรอก่อน 5% อ่ะเป็นระดับ Celestial นะครับน่าจะใช่มั้งเนี่ยตัวเนี้ยน่าจะมาจากอันนี้ปะไม่ชัวร์อ่ะเราก็กดติ๊ก fast spin ไปได้เลยนะครับเรียบร้อยครับเอาทีละ20เหมือนเดิมไปครับรอบแรกมัน spoil อ่ะได้ 53% นะครับตัวอะไรก็ไม่รู้ lucky มาด้านขวาล่างแม่ง spoil ก่อนเลย <laughs> เฮ้ยเรามีได้ตัวอะไร 53% 53% นี่ผมว่าไม่เท่าไหร่นะครับอันเนี้ย 53% เหมือนกันนะครับอันนี้ระดับอะไรเอ่ย 29% เป็น secret โอ้ยเรียกได้ว่าตึงเอาเรื่อง 53% ก็ไม่ได้เท่าไหร่ปึ๊บอะไรครับ 53% อีกแล้ว29% มาสวยสวยโอ้ยรัวๆเลยว่ะ 29% ออกง่ายนะเนี่ยแต่มันก็ 29% อะโคดูไม่เท่าไหร่ต้องผมว่าต้องได้ 5% กับ 1% บ้างแหละรอบเนี้ย 5% ไม่ออกเลยเหรอเพื่อนเฮ้ยเหลือ6 spin แล้วนะ 5% ออกหน่อย 5% โอ้โหอันนี้คือระดับอะไรครับอันนี้มันเป็น secret อันนี้คืออะไรการันตีเหรอตัวว่าเป็นตัวเนี้ยฮะอย่าบอกว่าคือตัวเนี้ยใช่ป่ะอ๋อตัวนี้แต่ว่าติด buff ไอ้นี่ครับ buff อ่านว่าอะไรวะ radioactive อะ radioactive ใช่ไหมก็น่าจะเพิ่มมาเยอะอยู่ก็เหมือนเราสุ่มหาไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวรถไอ้ตัวนู้นนะเห็นไหมเดี๋ยวให้คนต่อสุ่มนะตัวเนี้ยแต่ว่ามันติด buff แบบติด buff พิษอันเนี้ยคือมันก็จะผลิตเงินได้เยอะขึ้นนะครับก็เดี๋ยวลองดูว่าจะได้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะครับเอาไปขอ 5% หน่อยเถอะโอ้โหไม่ออกเลยว่ะ20 spin แต่ผมเข้าใจนะที่มันแบบเป็นตัวเนี้ยเพราะว่าถ้าเป็นหมีอ่ะน่าจะ OP มากแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าไอ้ point ไอ้ coin เนี่ยไอ้ radioactive เนี่ยมันสามารถหาได้จากกิจกรรมนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้หายากอ่ะ 5% มาละได้เลยโอ้โหไอ้ดุ้งมาอีกแล้วไอ้ดุ้งดุ้งดุ้งเนี่ยตัวเดิมเลยอะไรครับ 29% หมดแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าเราได้อะไรบ้างนะครับผมจะมีตัวไหนไปต่อกับเราได้ไหม 77K ไม่เท่าไหร่ 170,000ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ผมไม่ได้ใช้เลยนี่1.2 ล้าน 1.5 ล้าน อ่ะฮะมันจะดี1.5 ล้านก็ไม่ได้ใช้ครับ500,000ไม่ได้ใช้โอ้5.6 ล้านเนี่ยได้ใช้ฮะเดี๋ยวนะติด buff ด้วยเหรออ๋อปกตินี่หว่า5 ล้านโอเคปกติโอ้5 ล้านอะโคตรตึงอะตึงมากนะเดี๋ยวผมเก็บเงินกัน ฟาร์มเงินก่อนไว้ตรงนี้เลยข้างๆกันเลยไอ้ดุ้งๆเนี่ยเอา up ไปถึงว่า55อาจจะไม่ถึงก็ได้เพราะว่ามันกินเงินเยอะครับไอ้ตัวเนี้ยถ้าตัวไหนมันผลิตเงินเยอะก็จะกินเงินเยอะนั่นแหละอุ้ย300 trillion ไม่ถึงนะครับได้แค่นี้ <laughs> ได้แค่700 billion ค่อยมา up ต่อเงินบอมี่และที่เหลือผมน่าจะ sell ทิ้งเลยนะน่าจะขายให้หมดเลยละกันเพราะว่าไม่ได้ใช้ครับลกกระเป๋าด้วยนะครับผม I want to sell everything หรอใช่ไหมตึงเรียบร้อยเกลี้ยงครับสุ่มต่อไปครับรอบนี้ผมซื้อมาทั้งหมด30 spin อยากได้ตัวอื่นอะที่ไม่ใช่ไอ้ดุ้งอะไอ้ 5% อะผมอยากได้ตัวอื่นบ้างนะครับยังได้แต่ไอ้ดุ้งว่ะ 50% มาเหมือนเดิมครับเอ้ย 5% มาอะไรครับอุ้ยตัวใหม่ผมไม่รู้คือตัวอะไรอะไม่ใช่ไอ้ดุ้งแล้วดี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 ที่ไม่ใช่ไอ้ดุ้งนะครับเพราะว่าไอ้ดุ้งผมได้มา3ตัวแล้วป่ะตั้งแต่คลิปแรกที่ลงคลิปเกมนี้ไปเล่นเพลินนะคือผมชอบตรงที่ว่าอัปเกรดไปเรื่อยๆให้มันผลิตเงินนะครับให้มันได้เยอะขึ้นเรื่อยๆผมก็ไม่รู้ว่ามันตันเท่าไหร่นะอัปเกรดอะแต่คิดว่าน่าจะได้เรื่อยๆหรือเปล่ามันเพลินตรงนี้แหละส่วนไอ้สึนามิผมว่าพอเรามามีไอ้พวกนี้ให้ทำแล้วอะแบบให้เล่นอะวงล้อสุ่มบล็อกอะไรอย่างเงี้ยมี 5% ไอ้ดุ้งอีกแล้วเห็นปะ สึนามิผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะอาจจะต้องรอตอนแบบอัปเดตปะหรือว่าตอนที่เนี่ยโชคดีอย่างเงี้ยอันนี้น่าไปเล่นอยู่นะครับมันจะสุ่มไวมากเลยว่ะมันไม่มีสุ่มแบบปุ๊บปั๊บปั๊บไปเลยเหรอมันก็จะไวเกินเนาะได้แต่ 50% รอบนี้อุ้ย lucky block 0.1 ครับเฮ้ยคิวเมื่อกี้ไฮไลท์นะน้อง <laughs> เรียกคุณดูหน่อยฮะเมื่อกี้เอาเป็นไฮไลท์เลยแล้วกัน 0.1 เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าสุ่มต่อไปผมจะได้อันนี้หรือเปล่าเนี่ย 0.001 อ่ะบ้าไปแล้วเรียบร้อยครับ30ผมได้ lucky block ด้วยไหนอยู่ไหนอะ lucky block อันนี้แสนกว่าไม่เท่าไหร่400,000ไม่เท่าไหร่6.3 ล้านครับตัวอะไรเนี่ยวัวเหรออุ้ย6.3 ล้านเยอะเยอะเอาเรื่องครับ6 ล้านน่าจะโหดสุดแล้วบ้านในบ้านผมตอนนี้ไอ้ตัวนี้6 ล้านเนี่ยเยอะมากเดี๋ยวเราเก็บเงินกันมาเอามา up ให้เจ้าตัวนี้อ่ะเก็บ อยู่ไหน up ช่วยงานหน่อยลูกช่วยงานหน่อยเสีย Robux ไปเยอะครับกับไอตัวเนี้ยนะถึง55ป่ะไม่ถึงโอ้โห800ครับอุ้ยเยอะกว่าเนี่ยเยอะกว่าเยอะด้วยอันนี้น่าจะเป็นโนหนึ่งนะในบ้านผมตัวนี้โอเคเรามีโนหนึ่งแล้วในบ้านเราเฮ้ยผมเช็คต่อก่อนดิไม่ได้ใช้นี่ไงเก็บไว้ก่อนเลย lucky block อย่าเพิ่งเปิดนะลูกอย่าเพิ่งเปิดเก็บไว้ก่อนเช็คดีๆครับผมจะเอาแค่3 ล้านขึ้นแต่เหมือนจะมีไอ้ดุ้งด้วยไอ้ดุ้งอ่ะไอ้ดุ้งเฮ้ยอันนี้2.4 ล้านเลยเหรอเท่อะเท่เอามาก่อนไม่รู้อะตัวไหนเท่อุ้ยอันนี้ล้านหนึ่งไม่เท่าไหร่ครับโอ้นี่ไงไอ้ดุ้งอ่ะเดี๋ยวเราจะ recheck อีกรอบนึงนะครับเพื่อชัวร์จะได้ไม่เปลืองนะครับผมโอเคเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวเรานะครับจะเปิดกล่องนี้กันดีกว่าไม่รู้ว่าจะได้อะไรเหมือนกันแต่ก่อนอื่นกดไลค์กันเยอะครับขอสัก100ไลค์ไปคลิปนี้ผมก็ไม่รู้นะลงคลิปนี้ไปจะมีคนดูเยอะขนาดไหนเพราะว่าตั้งแต่อัดเกมนี้มาผมยังไม่ได้ลงคลิปเลยนะเพราะว่าผมอะอัดคลิปเกมเนี้ย3คลิปติดเลยนะภายในวันเดียวก็เลยไม่รู้ว่าเนี่ยมันจะคนดูเยอะหรือเปล่าเกมนี้แต่ก็ทำเต็มที่แหละไปเปิดได้อะไรผมลืมเปิดเสียงวะเอ้าเฮ้ยช้างเหรอเฮ้ย5.9 ล้านเมื่อกี้มีช้างด้วยเหรอ อุ้ยตึงว่ะเฮ้ยกล่อง 1% แม่งเอาเรื่องนะเนี่ยคนดูทำเป็นเล่นผมนึกว่าจะกิ๊กก๊อกสมาล็อกกุ๊กกักนะฮะตอนแรกเอาไหนออกดีวะเนี่ยเอาไหนที่โอ้โหอัพแม่งหมดละข้างบนน่าจะยังไม่ได้อัพปลาหมึกใช่ไหมอันนี้ยังไม่ได้อัพก็ผมเก็บแล้วกันผมจะให้ตัวสำรองผมมาเอาหลุดไปแล้ว20นาทีน่าจะหลุดไปละอันนี้ก็เก็บเนี่ยไอ้ดุ้งมาแล้วก็ตัวนี้5.9 ล้านโหประดับประดาประดับประเดอนะฮะตัวนี้ก็เก็บแล้วตัวนี้เข้ามาเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันเท่แค่นั้นเองมันเท่ครับก็เลยเอาเข้ามาแต่มันน่าจะพอๆกันผมว่าไอ้ตัวเนี้ยกับไอ้ตัวแมงกะพรุนเพราะว่ามันมี buff ด้วยถ้าไอ้แมงกะพรุนมี buff อ่ะโอ้โหตึงกว่าเยอะนะเท่าไหร่เท่ากันเป๊ะ <laughs> เท่ากันเป๊ะเลยเห็นปะแมงกะพรุนไก่นี่แล้วนี่มันเท่ไงผมก็เลยเอามานะครับแค่นั้นแหละส่วนนี้ผมให้รหัสลองเก็บไว้เก็บยังไงอะทิปหายละ3ตัวนี้ผมจะเก็บไว้อ่ะเรียบร้อยให้ไปหมดแล้วเช็คก่อนว่ามีอะไรบ้างที่เราอาจจะหลุดไปนะเราต้อง recheck ดีๆนะครับคนดูตอนนี้ผมเปิดเสียงเกมนะถ้าใครรำคาญเสียงคลื่นก็บอกกันได้เดี๋ยวถ้าคลิปหน้ามีโอกาสสุ่มอีกแบบนี้ก็จะปิดเสียงไปเลยไม่ต้องฟังเสียง spin ผมว่าน่าจะมีเสียง spin นะมาครับอีก25 spin ไปโอ้นี่ไงมีเสียงสุ่มก็โอเคโอ้โหเกือบได้นิดเดียวนี่นิดเดียวจริงๆว่ะ5% ครับอุ้ยจ๊อบจ๊อบไอ้นี่เลยตัวเมื่อกี้จ๊อบจ๊อบผมจำได้อยู่เพราะเขาเล่นเกมซิลเบลอตนะฮะจำได้อยู่เราได้ตัวไม่ซ้ำแล้วนะ 5% เหลือไอ้บ้านอ่ะไอ้บ้านแม่งไม่มาว่ะไอ้บ้านมันเหรอเร็วบ้านมันชื่อว่าอีซ็อกเหรออีซ็อกซัมบึนไม่รู้นะครับแต่ทรงเหมือนจะมาอยู่นะว่าเราจะได้ 0.001% ทรงมาอยู่หมื่น Robux เนี่ย <laughs> อุ้ยเกือบได้ 5% มาอีกอุ้ยอีซ็อกได้แล้วน่าจะครบแล้วป่ะ 5% ของเราแต่ได้แล้วว่ะเฟี้ยวแล้ว <laughs> ได้แล้วก็ดีใจครับผมเรียบร้อยครับผมอีก25 spin คือถ้าหมดรอบนี้คือเราสุ่มไปทั้งหมด100รอบแล้วนะครับผมไวนะ <laughs> ถือว่าไวมากตอนนี้อัดมาทั้งหมด16นาทีสุ่มไป100รอบแล้วแต่ผมมาอยากได้ 0.1 อีกสักรอบหนึ่งนะรู้สึกว่าอยากได้ช้างครับช้างสีแดงอุ้ยไอ้ดุงมาแล้วไอ้ดุงมาเริ่มกลับมาแล้วครับอ่ะ 5% อะไรครับอีสกมาครับบ้านอีกตัวหนึ่งมันต้องอย่างงี้ดิผมว่าเดี๋ยวผมสุ่มทีเดียวเลยไหมแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเคลียร์กระโปรงกระเป๋าน่าจะได้อยู่นะไม่น่ามีปัญหาปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาหรือเปล่าครับจังหวะนี้ไม่ถึง 0.01 อ่ะจัดต่อครับมาครับรอบนี้ผมจัดมาอีก50 spin หมดนี่เรา150 spin แล้วนะครับ150 spin คนดูก็ลองเอา30อ่ะไปคูณ189 Robux เอาแล้วกันนะครับว่ากี่ Robux แล้วจังหวะนี้ผมให้รอ 0.01 แล้วผมกดเลยขอตรงกลางเป๊ะเป๊ะได้ปะแล้วไปครับมาหรือเปล่าไม่รู้โอ้ย 53% แต่ทำไมต้องเป็นตัวนี้วะ <laughs> ที่เป็น 0.01 ผมว่าถ้าเป็นช้างอ่ะมันจะน่าสุ่มกว่าหรือเปล่านะความคิดเห็นส่วนตัวเพราะผมไม่รู้ว่าช้างอ่ะมันขนาดไหนช้างไอ้แดงๆเมื่อกี้ที่เราลุ้นจาก lucky block เมื่อกี้เอ้ย 5% มาว่ะไอ้ดุ้งอีกแล้วหมดไป20 spin แบบโคตรไวไวมากไม่ถึง1นาทีเอ้ย 5% ไอ้ดุ้งอีกแล้ว ดุ้งแม่งรับจบว่ะขอ 0.1 ได้ไหม เอ้ย 5% มาอีกแล้วไอ้ดุ้งอีกแล้วนะครับทั้งทีมเราคงเป็นไอ้ดุ้งอ่ะตอนนี้เอาจริงๆป่ะถ้าสุ่มคลิปนี้จบไปอ่ะอุ้ย 0.5% ตัวอะไรวะเนี่ยอันนี้ไม่รู้จักละวัยรุ่นก็ต้องไวๆกันหน่อยเฮ้ย นิดเดียวเฮ้ยไว้ก่อนเฮ้ยไว้ก่อนนิดเดียวนิดเดียวแม่งจะเอาเต็มสูบเลยวะเนี่ยเพื่อนอ่ะผมขอเคลียร์กระเป๋าก่อนนะครับน่าจะลงละโอ้โห ขอเคลียร์แป๊บนึงโอ้นี่ไงบ้าน6ล้านนะครับเวลแรก6ล้านอันนี้ตัวอะไรอ่ะเหมือนวัวเลยวะ5.9 ล้านนะครับอุ้ย3.5 ล้านเลยเหรอตัวเนี้ยโกโกลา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 นะครับผม3.5 ล้านตึง55เท่าไหร่1 trillion ก็ยังไม่เท่าตัวนี้ปะผมว่าโหดสุดเลยปะเนี่ยบ้านโหดสุดเลยฮะเนี่ยบ้านน่าจะโหดสุดแล้ว ในทีมเราตอนนี้ผมขายพวกนี้ทิ้งแล้วกันนะเสียดายมากเลยไม่อยากขายพวกนี้คือผมอยากรู้ว่าคนดูเรายังจำเป็นที่จะต้องหนีสึนามิอยู่ปะอันนี้อยากรู้นะถามหน่อยถ้าทีมเราประมาณนี้แล้วอะจำเป็นที่จะต้องหนีอยู่ไหมแบบหนีเพื่อที่จะไปหาตัวโหดตรงนู้นอะหรือว่าไม่จำเป็นแล้วขอถามหน่อยเพราะว่าคือก็ชอบนะแต่ว่าพอไปถึงตรงนู้นอะมันตัวแบบวิมันน้อยๆอะผมก็เลยคิดว่ายังไงดีหรือว่ามันไปได้อีกวะเฮ้ยคนดูผมได้ตัวนี้มาด้วยว่ะ8ล้านโนหนึ่งดิตัวนี้8ล้านอะโคตรเวอร์เดี๋ยวลองอัพนะผมว่าจะปั้นตัวนี้ให้สุดเลยดีป่ะ8ล้านต่อวิโอ้โหเหลือจะเชื่อนี่แค่เวล50นะเนี่ยถ้า55จะเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าเราไม่มีเงินอัพแล้วอะพอไหมอยากอัพไป55จังพออยู่ครับ 1.46 ไอ้บ้านเท่าไหร่วะเนี่ยบ้านเวล55 1.1 โอ้โหต่างกัน 30% ได้เลยนะเนี่ยเวอร์จัดอ๋อนี่ไงจ็อบอีกตัวหนึ่งครับ 5.25 ล้านโอเคเรียบร้อยเคลียร์ละมาอีก50 spin ครับผมหมดนี่คือประมาณ200 spin แล้วนะถ้าหมดอันนี้200 spin ก็คือประมาณกี่ Robux อะเอา189ไปคูณกับ40นะครับ 7,500 Robux แล้วนะครับน่าจะได้อีก50รอบอันนี้หมดเราก็ได้อีก50รอบแต่ว่าถ้าได้ 0.01 ผมขอพอโอเคไหมคือมันสุดแล้วอะในวงล้อนี้นะครับแต่ผมจะได้ lucky block มากเลยชอบที่อยากได้ช้างแค่นั้นแหละโอ้โหเกลือ อ่ะเหลือ3 spin แล้วครับยังไม่ได้ lucky block เลยนะกับ 0.0001% นะครับผมปั๊มเรียบร้อยเฮ้ยสุดท้ายมาปะเฟี้ยวๆหน่อยโอเคครับขอบคุณมากอ่ะเดี๋ยวเรามาคัดต่ออ๋อมันเกิดตรงนี้ได้เหรอโอ้โหหนึ่งเนี่ยโอ้โหเกิดตรงนั้นอะนะบ้าวะเนี่ยอ๋อมันขึ้นอย่างงี้ทันปะอ่ะทันอยู่ปะไปเลยวิ่งวิ่งอันนี้เร็วไปถามว่าเราได้ไหมเราได้นะครับผมอ๋อถ้าตัวซีเที่ยวเกิดครับมันจะบอกเราใช่ไหมอันนี้คือเราได้แล้วถูกปะก็ไม่เท่าไหร่นะ1.5 ล้านเพราะว่ามันไม่ติด buff อะไรเลยโอเคครับมาอีก55 spin สุดท้ายนะครับ10,000 Robux น่าจะพอดีนะคือคลิปนี้ผมอัดไปน่าจะเป็นชั่วโมงโอเคได้อีโซครับเป็นชั่วโมงแน่นอนคลิปนี้ไม่ต้องห่วงก็สู้ๆแล้วกันนะครับน้องคิวตัดต่อคลิปนี้มันสุ่มนานอ่ะอุ๊ยได้ปะเนี่ยโอ้โหไม่ได้ ตอนนี้นะครับเหลือ10 reroll สุดท้าย lucky block ไม่ออกเลยตั้งแต่รอบนั้นโอ้โหผมว่ายากนะคนดูเอาจริงๆเพราะว่าผมดวงดีมากนะได้ lucky block มาโอ้ดูดิโคตรเกลือน่าจะหมดหวังหรือเปล่าวะวิธีสุดท้ายให้เราปะเนี่ย 0.01 เนี่ยมาให้หน่อยไปเพื่อนเหลือ3แล้วครับ3 spin เกลือหรือเปล่าวัดกันที่ spin เดียวมาปะอะมาไหมเรียบร้อย 10,000 Robux บินไปกับสายน้ำเราไปหาแบบขโมยอ่ะคือผมว่าจบถ้าเราไปขโมยอ่ะนะน่าจะจบกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวถ้าคลิปนี้เกินผมขอนะ200ไลค์ถ้า200ไลค์เดี๋ยวกลับมาอีกนะครับก็สัก 20,000 20,000 อะไรวะ 20,000 Robux ประมาณ500รอบปะ spin ก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไรหรือเปล่านะครับ 20,000 Robux ผมขอ200ไลค์แค่นั้นแหละอ่ะเดี๋ยวก่อนไปขอลองไปดูเซิร์ฟคนอื่นดิแบบอยากลองขโมยสักตัว2ตัวนะครับแค่นั้นแหละขโมยได้ป่าวะน่าจะได้แหละเนี่ยคนดูถ้าเป็น secret นะครับถ้าเราขโมยเนี่ยมันจะประมาณ149 Robux แต่ถ้าเป็น Celestial เท่าไหร่349มาแล้วครับเซิร์ฟเรามีใครจะขโมยหรือเปล่าขโมยเลยครับให้ขโมยเพราะว่าเราก็จะมาขโมยเหมือนกันเฮ้ยนี่คนดูเราปะอันนี้ใช่ไหมให้อะไรคนดูเดี๋ยววะหาไงอะพี่เพิ่งเล่นนี่เลยนี่เลยนี่กระโดดกระโดดโชว์น้องเขาทีนึงนี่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 หุ้ย 1.2 ทีเลยเหรอโอ้โห อัพเยอะนะเนี่ยเราขโมยได้เท่าไหร่เนี่ยเสียกี่ Robux 258 Robux นะครับ1ทีนี่เยอะมากแต่ว่าตัวนี้น่าจะอัพไปเยอะอะมันแค่ cosmic เองอะเห็นไหม cosmic แต่ว่ามันระดับอะไรอะน่าขโมยว่ะลองไหมผมอยากลอง1ทีแปลว่าตัวนี้ค่อยๆดูก่อนผมว่าอาจจะโดนขโมยได้นะไม่เป็นไรเราแบ่งปันตัวนี้ก็1ที secret ด้วยเนี่ยไม่มี buff อะไรเลยนะคือเขาอัพไปถึงขนาดไหนวะเนี่ย298อยากลองต้องเสี่ยง 1.22 กับเอา 1.22 แล้วกันผมอยากรู้ว่ามันทำขนาดไหนวะทำไมมันขนาดนี้ลองขโมยแล้วกันนะครับ258 Robux นี่ได้มาแล้วแล้วเราก็ออกเซิร์ฟครับแล้วเราก็มาดูผมจะเอาตัวไหนออกดีอะเอาตัวข้างบนได้เอาตัวไอ้ดุงดุงไอ้ดุงดุง55แล้วอะออกแล้วเอาออกได้ออกได้ไม่ซีเรียสนี่ไงเจอแล้วใส่เลยอัพไปเท่าไหร่อะ69นะครับอัพไป69 1.22 ทีอะจริงๆใช้ไปก่อนก็ได้นะดูดิมันดีกว่ามันเรียกว่าดีกว่าไหมอ่ะ60นะ69ใช่ปะคือมันกากแหละเอาง่ายๆแต่ว่าเราเอามันมาผลิตเงินก่อน200 Robux ครับแลกไปก็ถามว่าคุ้มไหมถ้ามือใหม่ซื้อตัวนี้ไปคือเล่นไวมากแน่นอนนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ผมพูดมาเยอะแล้วอัดมาชั่วโมงหนึ่งได้แล้วเนี่ยยืดเยื้อเกินนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้เกิน200ไลค์เดี๋ยวกลับมาจัดวงล้อ 20,000 Robux นะครับเพื่อตามหา lucky block อันนี้แล้วก็ 0.001% ก็คลิปหน้าหวังว่าจะได้ทำแล้วก็น่าจะได้ด้วยมั้งไม่รู้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับบ๊ายบาย